แชมป์สองตาเลยแบบ ก็ไม่อยากจะพูดว่าหนูอะ MVP ทุกรอบ รู้สึกแบบ เฮ้ย ต้องฟอร์มทีมแข่งซะละ อยากเห็นวี stream เกมใช่ค่ะ หนูก็อยาก stream เกม พี่เป้ก็อยาก stream เกม
ทุกคนอยาก stream
ยิงบินเคมอยู่คนอยาก stream เกม น่าสนใจนะ อยากให้ official แบบว่าตั้งแก๊งแบบส่งไปเล่นเกมอะไรเงี้ย แต่ว่า ขอพูดตรงนี้ว่าเราจะไม่เป็นทุกแก๊งที่ต้องไปเล่นทุกเกมนะ เพราะว่าเราก็มีเกมที่เราถนัดของเรานะ บางเกมเราก็ไม่ถนัดนะคะ แล้วตาอันยองไปอันยองเขาหน่อยเลย โอ้ยไม่กัดกันแล้วละตา กัดกันตอนเล่นเกมอ่ะ เหมือนแบบไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้อ่ะ ตอนเล่นเกมอ่ะ
ไม่อยากเรียกแล้วพี่อะ
ดูมันดิ
อันนี้จับไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้ยิง ตาไม่รู้จักหนูแล้ว รู้จักแล้วพี่วีตอนไหนไอวี
เอ้ยก็ไม่ได้เรียกขนาดนั้นหรือเปล่า
ไอวี
เกินจริงอ่ะพี่วี
โอ้โหทำเป็น
ไม่ได้เรียกชื่อว่าพี่วีเรียกว่าพี่อย่างอื่น
จะมี stage name stage name
stage name ของพี่วีเวลาอยู่ด้วย
หนูก็มี stage name ของน้องรตา
เรามี stage name เวลาเล่นเกมด้วยไง
จะบอกเลยนะว่าหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่สอบสัมภาษณ์เสร็จอะฉันปล่อยจอยมากเล่นเกมนอนดึกเป็นอะไรที่แบบไม่ดีมากเลยแต่ว่าคิดว่าแบบเอ้ยมันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่อะสามารถทำแบบนี้ได้ก็เลยอะเอาวะ ไปเลยก่อนที่ผลจะประกาศซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็เล่นเกมค่ะเล่นแล้วก็ชวนแบบว่าชวนพี่เป้ชวนโมชวนพี่ผักเล่นเกม PUBG เล่นในโทรศัพท์นะเพราะว่าคอมที่นี่เล่นไม่ได้แล้วก็โมกับพี่ผักไม่มีคอมที่สามารถไม่มีโน้ตบุ๊กที่สามารถเล่นได้ก็เล่นรู้สึกแบบเฮ้ยต้องฟอร์มทีมแข่งซะละ คือที่ผ่านมาที่เล่นมาตลอดอะยากมากกว่าจะได้แชมป์นะมันมีตาหนึ่งหนูได้แบบหนูยิง11ตัวอุ้ยไม่อยากจะพูดเลยเก่งว่ะแต่ยิง bot ไปประมาณ 4-5 ตัวแล้วนะยิงไป11ตัวแล้วเว้ยทุกคน หนูไม่เคยยิงได้เยอะขนาดนี้ใน mobile อะแต่ได้ที่3แล้วก็มีอีกอันหนึ่งล่าสุดอะเล่นแบบคือวันนั้นโมเหนื่อยโมขึ้นไปนอนอะไรเงี้ยก็เลยเล่นกัน3คนแล้วก็สุ่มไปเจอคนอื่นก็เล่นเล่นเล่นใช่ปะเล่น2ตาเว้ยเล่นแค่2ตาแชมป์2ตาเลยแบบ ก็ไม่อยากจะพูดว่าหนูอะ MVP ทุกรอบ เฉพาะรอบที่แบบมันได้แบบถ้าได้ชนะนะไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพอได้โชว์จริงแล้วเดี๋ยวโชว์เล่นไม่เก่งใน PC เหรอโอ้ยอย่าพูดถึงเลยใน PC อะร้องแบบร้องตลอดกรี๊ดตลอดเลยต้องแบบเกาะพี่ชายไป PC เล่นยากแต่ว่า PC สนุกกว่าจี้ไม่เล่นหรอจี้ไม่ค่อยเล่นอะแต่ล่าสุดจี้แบบมีโน้ตบุ๊กมาแล้วนะเพราะว่าจี้บอกว่าเพื่อนเล่นเกมหลังๆมามีฟอนต์มีแบมบูแล้วก็มีพี่ปันที่บอกว่าพี่หลังอะชวนด้วยนะอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ย Amazing เหมือนกันไม่คิดว่า3คนนี้จะมาเล่นแต่ถ้าเล่นเกมแบบว่าเกมแบบโกหกอะพี่เชอร์จะเล่น ไม่เก่งที่สุดพี่เชอร์เลิกหลักเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเราก็จะลงไปตั้งตีเล่นเกมละอยากเห็นมี stream เกมใช่ค่ะหนูก็อยาก stream เกมพี่เป้ก็อยาก stream เกม
ทุกคนอยาก stream
บีนเคมอยู่คนอยาก stream เกม
เราจะเผยธาตุแท้ของเรา
ใช่ท่าแท้ หนูว่าทุกคนต้องตกใจแน่เลยอะท่าแท้ของละตา
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอก
มันขนาดนั้นเลยทุกคน
เฮ้ยใจเย็นนะพี่วี
คนจะคาดไม่ถึงจริงๆว่าละตาท่าแท้เป็นแบบไหน
หนูเป็นคน เล่นเกมได้อย่างนุ่มนวลเนาะ
เล่นเกมอะเล่นไม่เก่ง แต่ปากอะ
แต่
หยอกเล่นหยอกเล่นแต่ก็พูดจริงพูดจริงแต่ว่าเราหยอกกันแบบนี้เป็นเรื่องปกติปกติละตามันแรงกว่านี้
เฮ้ย เวลาเล่นกับพี่วีนะพี่วีเป็นน้องหน่อยสิ พี่วีอยากเล่นแบบนี้
อะไรนะ
โดนเพื่อนหมดแล้วเห็นไหม
โอ้โหเนี่ยคือสิ่งที่หนูพูด ไม่ใช่สิ่งที่มันพูด คือตอนเล่น PUBG อ่ะมันก็แย่งรถด้วยแล้วพอหนูไม่ให้รถใช่ป่ะพอหนูไม่ให้รถมันก็ยิงรถหนูจะระเบิดอ่ะแล้วพอมันได้รถมันก็ขับไปหาคนอื่นอะขับหาคนอื่นที่หมายถึงแบบศัตรูอะขับไปให้มันยิงรถระเบิดอ่ะหนูก็งงว่ามันทำไปเพื่ออะไรวะ เล่นแล้วหัวร้อนมากเลยอ่ะเอาจริงหนูเป็นพวกหัวร้อนแบบกับอะไรแบบที่กวนอ่ะอันนี้มันกวนอ่ะแบบอ้ายดีซีดอ่ะโอ้แล้วพูดชื่อเกมเลยมันแบบมันยิงมั่วเลยอ่ะมันยิงมั่วเลยอ่ะแบบมั่วจริงๆอ่ะยิงไปทั่วเลยคนนี้ไม่ได้เป็นมันก็ยิงให้แบบให้ของให้เลือดอ่ะคนที่เป็นก็โดนยิงจนเลือดหมดตัวคนที่แบบไม่ได้เป็นก็ยิงจนของหายหมดอย่างเงี้ยมันแบบมันน่าหัวร้อนวะ มันน่าหัวร้อนมากๆอ่ะ
อุ้ยก็เล่นขำๆไงพอจริงมันก็ชนะนะ
โอ้โหกล้าพูดแล้วตอนที่มันเป็นนะสมมติมันเป็นกับหนูใช่ป่ะมันก็ไปกินเลือดให้คนอื่นดูเว้ยหนูก็อ๋อ
ไม่ได้กินให้คนอื่นดูไม่ได้ตั้งใจปะวะ ไม่ได้ตั้งใจกินเลือดให้เขาเห็นเมื่อไหร่ก็เห็นแอบๆแล้วอะ
ค่อยๆสอนน้อง ไม่ฟังค่ะเด็กคนนี้เขาไม่ฟังค่ะเขาดื้อค่ะเหมือนมันรู้หมดว่ามันต้องทำอะไรมันไม่ทำอ่ะมันทำสิ่งที่มันคอนทราสต์กันอ่ะงงมาก เขาบอกว่าเราต้องมีคนแบบนี้ในเกมในทีมกระตาสายเกรียนใช่เด็กเกรียนเด็กคนเนี้ยสีสันในเกม Report จริง ถ้าเป็นแบบถ้ามันไม่ใช่แบบเพื่อนในทีมนะ ลองไปเล่นคนอื่นสิ โดนแบนแน่ รู้จัก stream snipe ปะ
คืออะไร
สมมติว่าฉันเล่นอยู่ใช่ปะสมมติฉัน stream อยู่ แล้วฉันก็เล่นเกม PUBG อยู่ใช่ปะแล้วเธอก็มาเปิดเห็นว่าพี่วีอยู่ตรงนี้ แล้วก็กดมาหาพี่อะทั้งที่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันอะเหมือนแอบตามมายิงพี่อะไรเงี้ย
เฮ้ยทำไมทำได้อะ
มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเว้ยเข้าใจปะ
แล้วมันทำได้ด้วยเหรอคนอยู่คนละทีม
มันมีคนทำแบบว่า สมมติมันเป็นการแข่งขันหนึ่งการแข่งขันใช่ปะแล้วมีทีมหนึ่งอะ stream snipe อะไปเปิดดู stream ของคนอีกทีมหนึ่งอะ
อ๋อ
แล้วไปตามอะ
เพื่อแบบระบุตำแหน่งของอีกฝ่าย
ใช่ นั่นคือสิ่งที่ไม่ดีใครห้ามทำนะคะ เสียมารยาทมาก
ใคร stream snipe ไอ้สัตว์
ใช่ MIT โดนประจำโดนประจำจริง หนูเห็นหนูยังหงุดหงิดแทนเลย มันมี stream snipe ที่ดีกับ stream snipe ที่ไม่ดี
มีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือเอาง่ายๆคือเพื่อนเย็ดนั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงเพื่อนเย็ดกันเพื่อน
กูว่าสูงมากที่
ตอนไหน
แม่งไม่มีเฮียอะไรเลยมีแต่ลูกซอง
ตัว
อ๋อ เหี้ย โอ้ยกระสุนหมดว่ะครบแล้วมั้ง
แต่มันก็แบบไม่ควรเหมือนเดิมแหละถึงเอาของมาให้มันทำให้ทีมอื่นก็ทีมเราก็ได้เปรียบป่ะอะไรเงี้ยทุกคนรู้ป่ะว่าชั้น7เนี่ยมันคือฐานทัพของพวกแก๊งเกมเมอร์นะตอนนั้นเราเล่นเกมเกมหนึ่งกับพี่เป้พี่ผักแล้วหนูว่าจะมาอบผ้าก็เลยแบกโซฟาชิ้นนี้จากชั้น6แบกขึ้นมาอยู่ชั้น7แล้วก็นั่งเล่นกันที่นี่เพราะว่าสัญญาณเน็ตบนนี้ดีมากหลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาฐานทัพแล้วใช่ฐานทัพกำลังจะคิดจะตั้งชื่อแก๊งอยู่เพราะว่าเรามีไลน์กรุ๊ปหรือว่า Discord เป็นกรุ๊ปของเราอยู่เราก็กำลังคิดว่าเราจะตั้งชื่อกรุ๊ปว่าอะไรดีมีคนมีทั้งหมด 20 คนค่ะพี่เป้ พี่ผักโมวีพี่เป้พี่ผักวีโมพี่เป้พี่ผักโมวีพี่เป้พี่ผักวีโม นี่ไง20 คนแหละเยอะมาก น่าสนใจนะอยากให้ official แบบว่าตั้งแก๊งส่งไปเล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าขอพูดตรงนี้ว่าเราจะไม่เป็นทุกแก๊งที่ต้องไปเล่นทุกเกมนะเพราะว่าเราก็มีเกมที่เราถนัดของเรานะบางเกมเราก็ไม่ถนัดนะคะอันนี้รู้สึกว่าโมเป็น attacker เว้ยคือตั้งแต่ได้เล่นกับโมมาใช่ปะโมอ่ะชอบแบบชอบลุยอ่ะโมยิงได้เยอะเหมือนกันส่วนพี่เป้จะเป็นแบบนางพยาบาลคนสวยยิงเลยยิงเลยเดี๋ยวรอชุบเดี๋ยวรอชุบเลยจะชอบหลบมันจะมีช็อตหนึ่งจำได้คือแยกบ้านกันอยู่แบบว่าพี่ผักอยู่กับพี่เป้ใช่ไหมหนูอยู่กับโมใช่ปะแล้วหนูก็โดนยิงหนูก็น็อกพี่ผักก็โดนยิงผักก็น็อกก็คือเป็นโมมีหน้าที่ชุบแล้วก็พี่เป้หน้าที่ชุบพี่บอกว่ารู้แล้วว่าฉันน่ะเหมาะกับหน้าที่อะไรฉันจะเป็นพยาบาลเองฉันจะแบกยาฉันจะคอยชุบคนอื่นพวกเธอยิงไปเลยอย่างเงี้ย พยาบาลคนสวยแล้วแบบเป็นแก๊งที่ชอบกดกระโดดออกจากรถอะเพราะว่าปุ่มมันอยู่ใกล้แล้วก็ไม่ได้เลื่อนกันใช่ไหมเราก็ชอบกระโดดออกจากรถกันลงไปน็อกหนูก็ยังเป็นนะหนูก็ยังกระโดดออกจากรถเหมือนกันนะวี น้องวีนะคะน้องวีตำแหน่ง leader ค่ะ in game leader โอ๊ยเท่ว่ะ อยากพูดเลย เล่นกันอยู่แค่นั้นหรอปกติก็มีแค่นั้นค่ะแต่ว่าถ้าวันไหนไม่ดึกก็จะมีมามูเล่นบ้างบางครั้งบางคราวแล้วก็มีพี่น้ำใสด้วย
มันมีหลายตัวพี่เป้
มีอยู่ในบ้านด้วยนะ
ในบ้านไหนบ้านไหนหลบออกมาจากหน้าต่างก่อนหลบออกจาก
อยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ยกมือ เสียงปืนดัง รอดรอดแน่ๆรอดแน่ๆ
บ๊ายบาย เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ เดี๋ยวมาไลฟ์อีกไม่นาน สัญญาจะไม่หายไปอีกแล้ว ไปแล้ว รีบนอนนะ บ๊ายบาย